โดยภายในพิธีพระครูภาวนาชาครวิเทศ รองเลขาธิการองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ เป็นประธานสงฆ์จุดไฟฤกษ์ พร้อมทั้งนำคณะสงฆ์และสาธุชน บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อให้กาย วาจาใจ ใสสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในครั้งนี้ ก่อนที่กัลยาณมิตรปิยาพร เฟกฟิลด์ และกัลยาณมิตรสมพร ศรีทัง ประธานฝ่ายฆราวาส จะได้เป็นผู้แทนนำกล่าวถวายโคมวิสาขประทีป พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้พร้อมใจกันกล่าวคำบูชาวิสาขประทีป ตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างท่านประธานสงฆ์ก็ได้จุดชนวนไฟส่งมอบให้ตัวแทน เพื่อนำไปจุดประทีปโคมเอก จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันจุดโคมประทีป พร้อมทั้งเดินเวียนประทักษิณ และสวดมนต์บทอิติปิโส รอบพระประธานภายในอุโบสถวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนอธิษฐานจิต ทั้งยังได้รับพรจากหลวงพ่อทัตตชีโว ด้วยความพร้อมเพรียงกัน และปลื้มปิติในบุญใหญ่อันเกิดจากการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นกัลยาณมิตรธัญการไร้ และกัลยาณมิตรสมจิตวิทเทิลเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัด กัลยาณมิตรสิรินยา ตูพันดุง และกัลยาณมิตรประวีนสุดา กำจัดภัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้สาธุชนผู้มีบุญยังได้จัดพิธีมุทิตาสักการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล พระครูภาวนาชาคารวิเทศ รองเลขาธิการองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ โดยการอ่านกลอนอันไพเราะ ทั้งยังได้น้อมถวายปัจจัยบูชาธรรม และบำรุงวัดแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์ โดยพระอาจารย์ได้กล่าวเชิญชวนให้ทุกท่านไปร่วมพิธีปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดพระธรรมกายลอนดอน ซึ่งจะจัดในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่จะถึงนี้ โดยวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ ได้จัดรถนำพาสาธุชนรอบวัด เพื่อเดินทางไปร่วมงานบุญนี้ด้วยค่ะ